ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะ นะ <laughs> เรามาดูกันนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาแบบ รักสามเศร้า อยากดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ พวกผูกจิตผูกรัก ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือใครที่ผูกจิตผูกรัก ภายในเดือนนี้ เราจะแถมคลาสจิตวิทยาให้นะคะ จะเป็นคลาสที่ดึงแฟนเก่ากลับมานะ แล้วใครที่อยากลงคลาสจิตวิทยานะคะ ชื่อคลาสว่าผูกจิต สามสิบเจ็ด เทคนิคผูกจิต ดึงแฟนเก่ากลับมาครบนะคะ มูลค่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่ลงตอนนี้นะคะ จะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ก่อนสอนนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนหนึ่งธันวานี้นะ ใครที่ลงก่อนสอนนะคะ ก็จะได้ราคานี้ไปนะคะ เริ่มเลยนะคะ อ่า แล้วส่วนใครที่สนใจเครื่องรางนะ จะมีแป้งนะหน้าทอง มีสีผึ้ง มีเพนดูลัม มีสีผึ้งนะคะ มีแป้งนะหน้าทอง มีเพนดูลัม ตาดา ถ้าสนใจก็แอดไลน์มานะคะ เสริมเสน่ห์ เสริมคำพูด เสริมเรื่องแฟนเก่ากลับมา เอาที่ทุกคนสบายใจนะคะ อยากได้อันไหน เลือกอันนั้นนะคะ บาร์บี้ขอเริ่มเลยนะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะโอเค คนที่คุณนึกถึง คนที่ถามถึงนะคะ คนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เป็น The Empress ของเขานะ เป็นคนที่หนึ่งเดียวในใจของเขา เป็นคนที่แบบ ถ้าณตอนนี้เขาให้คุณเป็นที่หนึ่งนะคะ อืม ตอนนี้โชคเข้าข้างคุณนะคะ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นที่หนึ่งสำหรับเขา คือเอาจริงๆเมื่อก่อนอะ เขาก็ให้ความสำคัญกับคุณอยู่แล้วนะคะ คุณคือคนเดียวที่คุมเขาได้ คุณคือคนเดียวที่เอาเขาอยู่ แล้วคุณคือคนที่เขารู้สึก อยากมอบโอกาสหรือว่าอยากแบบ ให้อยู่ในชีวิตของเขานะคะ อืม แต่ประเด็นน่ะ ต่อให้คุณเป็น ที่หนึ่งหรือหนึ่งเดียวในใจเขาก็จริงนะคะ แต่แต่ก่อนหน้านี้ หรือณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวที่คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาไม่เข้าใจกัน มีอุปสรรคเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ทำให้ เมื่อก่อนจากที่อะไรอะไรมันก็ดี นะคะ กลายเป็นว่ามีเรื่อง ให้ต้องคิด ให้ต้องเครียด แล้วก็มีปัญหาปากเสียงการทะเลาะความไม่เข้าใจ เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรัก มาเป็นบททดสอบว่าคุณกับคนคนนี้จะผ่านไปได้ไหมนะคะ ส่วนมากแบบพูดอะไรคุยอะไรกันก็จะมีแต่แบบเรื่องมีปัญหามี ความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันอยู่ตรงนั้นนะคะ อืม มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบอะไรอะไรมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือคนคนนี้เขาก็ พยายามที่จะ move on หรือว่าเดินไปข้างหน้า นะ ในความสัมพันธ์นี้ก็คือเหมือนแบบ โอเคในเมื่อต่างคนต่าง ไม่เข้าใจกันนะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าคุณกับเขาตอนเนี้ย ณ ตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบัน และอนาคต คุณไม่ได้มีสถานะกัน คุณสองคนเป็นคนโสดนะคะ คือเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเป็นที่หนึ่งในใจ คือถามว่าตอนนี้คุณเป็นไหม ก็ ก็คือเป็นที่หนึ่งในใจแหละ แต่ว่า สถานะของคุณกับเขาเนี่ย มันมีความเฟดกันออกมานะคะ เพราะ มันเครียด มันปวดหัว มันคบกันไปนะคะ มันมีความ toxic มีความ มันกุ้มอกกุ้มใจอะค่ะ อืม มันเลยเหมือนแบบ ต่างคนต่างก็ move กันไปก่อนนะ แล้วก็บางคนมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ การเงินแล้วก็การแบบ มีคนเข้ามาจีบบ้าง แล้วก็เหมือนแบบจะต้องมีการแบบ วิ่งไล่ตามหรือว่าการที่แบบ ต้องคอย เอาอกเอาใจ ความเอาแต่ใจของใครบางคนด้วย มันก็เลยมีสภาวะเหนื่อย มันคือเอาง่ายๆ คือถามว่าคุณรักกันไหม คุณก็รัก เขาก็รักคุณ แล้วเขาก็ยังมองคุณเป็น ที่หนึ่งอยู่ในใจอยู่ดี แต่ว่า ด้วยความที่มันเหนื่อยไง อืม ปัญหาเนี่ยมันเหนื่อย มัน มันล้า มันเครียด คบกันไปมันมีแต่เรื่องราว toxic มันเลยทำให้ คุณกับเขาตอนนี้ ลดสถานะลงเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่า จะดี จะดีที่สุดนะคะ อืม มันทั้งเครียด มันทั้งเสียใจ มันทั้งอดทน มาเยอะแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานอะต้องทำงานต้องใช้สมาธิต้องเป็นหัวหน้าคนต้องโฟกัสในเรื่องของการงานมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าความรักอะมันบั่นทอนจิตใจเขาความรักมันทำให้เขารู้สึกแบบ มันนอกจากว่ามันไม่ได้กำลังใจหรือว่ามันไม่ได้สิ่งที่ดีแล้วเนี่ยมันมันทำให้เขาอะ ไม่มีสมาธิในการทำงานนะคะเขาเลยเหมือนเลือกตัดจบความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คุณกับเขาทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างเฮิร์ต ด้วยกันทั้งคู่นะคะเลิกกันทั้งนั้นที่ยังรักกันอยู่ อืม ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจ ของกันและกันอยู่ ถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์ ในเชิงแบบสถานะความสัมพันธ์มันจบลง แต่คุณกับเขาก็ยังเป็นที่หนึ่งในในใจในหัวใจของกันและกันเนาะ อ่ะมาดูต่อนะคะว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับเรา อีกนะคะดูเพิ่มเติม เนี่ยคือ เขาเองก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ให้มันรอดเนาะแต่ทีเนี้ยเหมือนเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยและเขาอยากพัก เขาอยากเดินออกมาเขาอยากห่างไกลจากคุณ เขารู้สึกว่าการที่มองคุณอยู่ไกลๆ มันอาจจะดีกว่า คือ ถ้าฝืนคบกันต่ออะค่ะ มันก็ กลายเป็นว่า มันอาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยเกลียดกันหรือมองหน้ากันไม่ติดก็ได้คือณวันนี้คุณกับเขาเลิกกันแล้วใช่ปะ เลิกกันแล้วมันดีกว่า ดีกว่าที่ ที่เราจะแบบว่า ไป ฝืน ความสัมพันธ์ เพราะถ้าหากเราฝืนความสัมพันธ์ไป เราอาจจะเกลียดกันก็ได้คือเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยจากหน้าที่การงานแล้ว เขาเหนื่อยจากชีวิตของเขาคือชีวิตของเขาก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่แล้วเขาก็อยากได้ความสบายใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเค บางครั้ง คนเรารักกันมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นแฟนกันก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนเลือกนะคะที่จะตัดความสัมพันธ์ออกมาหรือว่า เลือกที่จะเด็ดขาดชัดเจนว่าโอเคจะหยุดหยุดความสัมพันธ์นี้ ให้มันจบให้มัน ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า มันไปแต่ตัวนะคะเขาไปแต่ตัวแต่ว่าหัวใจของเขาเนี่ยยังอยู่ที่คุณนะแปดดาบมันคือเขายัง move on จากคุณไม่ได้ คือเขาไม่ได้ move on จากคุณหรอกแต่เขาจะไม่พยายามอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาจะอยู่นิ่งอยู่เฉยนะคะ เพราะที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเขาประคับประคองและเขาพยายามมาโดยตลอดแต่สุดเขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย พลังงานในการ อดีตนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่สุดท้ายมันก็พังไม่เป็นท่านะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของการทำอะไรลับหลังการโกหกการปิดบัง อะไรบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีลูกแล้วแต่ก็ไม่ยอมบอก หรือว่าบางคนอาจจะแบบ ทำอะไร ไม่ยอมบอก รู้สึกไม่เชื่อใจแล้ว มันเลยทำให้เหมือนแบบ ความสัมพันธ์ ถ้าเวลามันหมดความเชื่อใจต่อกันนะมันก็เลยไปต่อไม่ได้นะคะ The Emperor เขารู้สึกว่าเขา หันหลังให้คุณแล้วก็ไปมองในเรื่องของความมั่นคงดีกว่า ณ วันนี้นะคะ ณ วันนี้เขารู้สึกว่าความรักมันไม่ work ไปมองความมั่นคงว่ามันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่เขาต้องทำนะคะ อืม เขาไปโฟกัสตรงนั้น แล้วก็ คนคนนี้เขามองเขามองอนาคตถึงขั้นมีครอบครัวหรือว่าการแต่งงานอะไรที่มันไปเกตไปได้ไกล แต่ณตอนนี้เขายังไม่เห็นกับคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเขาขอเป็นอิสระก่อน เขาเลยตัดสินใจที่จะ save ความสัมพันธ์หรือว่า จบความสัมพันธ์ดีกว่า มันมันดีต่อกันทั้งสองฝ่าย มันถนอมน้ำใจต่อกันทั้งสองฝ่าย มันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมาะณตอนนี้ทั้งสองฝ่ายโดยที่ save ทั้งความรู้สึกเขาแล้วก็ความรู้สึกคุณด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เขายังมีความห่วงอิสระอยู่ด้วยนะ ลึกๆนะคะ มาดูกันต่อนะคะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงต่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเป็นยังไงต่อ คือ เขามองไปอนาคตข้างหน้า แต่เขารู้สึกว่า เขายังไม่เห็นทางออกอ่ะ เขายังไม่เห็นทางออก เขายังรู้สึกเหมือนแบบ มันยังตัดสินใจไม่ได้นะ คือณตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ตัดคุณจากใจหรือว่า move on จากคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สาเหตุที่เขายังไม่ move on เพราะเขายังตัดสินใจไม่ได้ เขายังเลือกไม่ได้ว่า เขาอยากจะไปต่อกับคุณไหม หรือว่าเขาอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ใช่ เขายังมีความลังเล มีความไม่มั่นใจอยู่นะคะ เขาอยากให้ ในอนาคตอะการตัดสินใจมันเป็นอะไรที่แฟร์ๆกันทั้งสองฝ่าย มันเป็นอะไรที่เด็ดขาดจริงๆ มันเป็นอะไรที่โอเคนะ ณ วันนี้เขารู้สึกว่าเขาขอเลือกที่จะเป็นเพื่อนก่อนนะคะ ก็เนี่ยอย่างที่บอกอะ ดีกว่าต่างคนต่างเจ็บปวด แล้วก็เขาไม่อยาก ปัญหามัน มันเรื้อรังอะเมื่อก่อนอะทะเลาะกันนั่นนี่นู่นมันน่าเบื่อเนาะอืม เขาเลยรู้สึกว่า เป็นแบบเนี้ยแหละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ เป็นเป็นสถานะเนี้ยตอนเนี้ยก่อนแหละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขายังรักคุณไหม เขาก็ยังรักคุณ เพราะว่าคือถ้าถ้าเขาตัดคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ขึ้นสองเหรียญหรือว่า สองดาบนะ อืม เขายังไม่ได้ตัดคุณแบบขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่า เป็นแบบเนี้ย ณ ตอนเนี้ย มัน มันดีที่สุดแล้ว มันดี มันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อ ไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ ไพ่สรุปจะเป็นยังไงต่อไป High Preference ก็ เขาขอเวลา เขาขอดูก่อน เขาขอมั่นใจ เขาขอแบบ ชัวร์ก่อน เพราะคนคนนี้เป็นคนที่เข้าตามตอกออกตามประตู เขาเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้เล่นๆกับความสัมพันธ์ เขาขอ เขาเป็นคนจริงจังมากนะคะ ทำอะไรเขาต้องคิดแล้วคิดอีกคิดเยอะอะไรเงี้ย ตอนนี้เขายังคิดไม่ออกนะคะ เขาขอแบบดูไปก่อนแล้ว อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยมีปมอะไร มันเลยทำให้เขาเหมือนแบบ เขาไม่กล้าที่จะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับใครง่ายๆนะคะ เขาขอเป็นเพื่อนกันไปก่อน ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ก่อน ขอ save ตัวเอง ขอ save ความรู้สึกของตัวเองก่อน ขอให้มั่นใจก่อน ขอให้ชัวร์ก่อน ถึงจะมอบความรู้สึกให้นะคะ อืม นะ บี้ก็เลยมองว่า ณ วันนี้เขาขอเป็นเพื่อนกับคุณไปก่อน แต่ถามว่ารักไหมก็รัก แต่ก็ คือบางคนน่ะรักกัน แต่ก็มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเหมาะกับการเป็นแฟนกันเสมอไป เข้าใจใช่ปะคะ อืม ด้วยความที่คนคนนี้น่าจะมีปมด้วยในอดีตอ่ะ มันเลยทำให้เหมือนเขาแบบยังไม่มั่นใจในตัวคุณสักเท่าไหร่เนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้ากับแฟนเก่านะ ปรึกษาบีได้นะ มีมังกรกุมพฤษภ นะคะ ตุล เดี๋ยวก่อนนะ มัง มังกรกัน ตุลพฤษภกุม Romantic Angel Pay attention ใช่ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เดี๋ยวมันจะแยกจากกัน มัน มันเป็นดวงที่มันจะต้อง separation และแยกจากกันอยู่แล้ว unrequited love มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมอยู่แล้วนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องแยกแยกจาก แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเกณฑ์กลับมานะ ความสัมพันธ์นี้มันจะ reconciliation มันจะมีโอกาสที่จะได้กลับมา คู่กัน แต่ตอนนี้คือแยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายแบบ กันไป มีชีวิตเป็นของตัวเองก่อน อยู่กันไปตอนนี้ก็มีแต่ทะเลาะ มีแต่ปัญหาเนาะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจ ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บาร์บี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย